ล่าสุด FC แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจกันรัวๆสำหรับน้องใหม่อนันตยาสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะอ้าวเป็นจังใดมาจังใดคือได้ส่งกำลังใจกัน แต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมทักทาย FC แฟนคลับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาผานคนเดิมคนเก่า
เป็นจังใดมาจังใดล่าสุดน้องใหม่อนันตยาออกมาเคลื่อนไหวเนาะพี่น้องเนาะ FC แฟนคลับพากันส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลามน้องใหม่ออกมาโพสต์ว่าจังสี่พี่น้องหลวงปู่พระเจ้าใหญ่วัดหงเจ้าขาเพิ่นว่า
อืมอืม
มื้อนี้หลานมาขอพรขอให้ชีวิตหลานต่อจากนี้มีแต่ความสุขทุกร้ายอย่าให้มีใครคิดดีขอให้พ้นภัยใครคิดร้ายขอให้แพ้ภัยตนเองหลานจะขอคิดดีทำดีสานต่อมื้อนี้หลานสิกลับไปทำหน้าที่ของเจ้าของต่อกลับบ้านมาเมื่อไหร่หลานจะนึกถึงและกลับมาไหว้หลวงปู่เสมอนะเจ้าค่ะเพิ่นว่าแล้วก็มีการโพสต์รูปภาพนี่ล่ะไปกราบขอพรหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่วัดหงส์เนาะพี่น้องเนาะ
อืม ครับ
น่าสิเป็นวัดทางจังหวัดบุรีรัมย์นี่ล่ะถ้าพี่จังใดแอดมินน้อยขอโทษขออภัยบาดที่นี่เป็นจังใดมาจังใด
อืม
FC แฟนคลับคือได้พากันส่งกำลังใจกันหลายเมื่อวานนี้น้องใหม่อนันตยาออกมาโพสต์เดียวให้ผ่าน
ครับ
ตื้มเดียวเท่านั้นละบางเพจบางช่องเนาะพี่น้องเนาะอ่านโพสต์ของน้องแล้วก็เข้าใจผิดตีความกันไปหลายตีความผิดคลาดเคลื่อนจากที่น้องต้องการที่จะสื่อออกมาว่าซั่นเถาะ
อ่านโพสต์ที่น้องมาโพสต์เมื่อวานเนี่ย
ไปกันใหญ่ตีความผิดจนน้องได้ออกมาโพสต์แก้ใหม่หนูบ่ได้หยุดพักงาน6เดือนเพิ่นว่า
อืม อืม
ในโพสต์หนูหมายถึงว่าหนูกลับบ้าน2วันแล้วจะกลับไปทำงาน6เดือนข้างหน้าที่เหลือเด้อจ้ะบางเพจเพิ่นอ่านแล้วเพิ่นเข้าใจว่าน้องลา6เดือนจังซี่แหมถ้าลา6เดือนมันก็พู้นแล้วปิดฤดูกาลพู้นแล้วแม่นบ่คั่นก็เท่ากับว่าฤดูกาลนี้น้องก็ไม่ได้ทำออกงานเท่าไหร่จังซี่แหมเพราะว่า
อืม อืมแต่ว่าหลายๆคนอ่านแล้วก็รู้สึกจังซั่นเด้
ค่ะ
คือยังข่อยอ่านตอนแรกข่อยก็ยังว่าเอ้าน้องสิพักหยุดพักฤดูกาลนี้บ่สิไปเริ่มฤดูกาลหน้าบ่จังซี่นะ
เพราะว่าอีหยังเพราะว่าน้องเว้นวรรคบ่ถูกจังหวะปานใด
อืม อ่าเนาะเจ้าลองอ่านโพสต์เมื่อวานที่น้องโพสต์เบิ่ง
เมื่อวานนี้น้องออกมาโพสต์ว่าจังซี่เนาะพี่น้องเนาะโพสต์นี่ล่ะที่คนเข้าใจผิดบางคนว่าซั่นเถาะการกลับบ้านครั้งนี้คือการกลับไปทบทวนตัวเองหลังจากการทำงานมาทุกครั้งที่กลับบ้านใหม่รู้สึกอุ่นใจและปลอดภัยไปในตัวกลับมาแล้วบ่ได้หมายความว่าจะไม่กลับไปแต่หมายความว่ากลับมาพักใจและไปสู้งานต่อในอีก6เดือนข้างหน้ามองนี่ล่ะและไปสู้งานต่อแล้วบัดนี้น้องเว้นวรรคไหม
อืม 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 ในอีก
ในอีก6เดือนข้างหน้าจังซี่แหม
อืม
ตรงนี้ล่ะมันก็เลยเห็นให้บางเพจหรือว่าบางคนเพิ่นเข้าใจคลาดเคลื่อนเข้าใจผิดว่าซั่นเถาะ
อืม อืม
ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ที่เป็นห่วงนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจและขอบคุณทุกๆความเข้าใจของพ่อพ่อแม่แม่นะคะ
อืม
แล้วพบกันที่บ้านไพรขาตำบลไพรขาอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นั่นก็คืองานมื้อแลงตอนแรกแอดมินน้อยอ่านโพสต์นี่ก็เข้าใจคือบางเพจเพิ่นเข้าใจคือกันเด้ และไปสู้งานต่อ
ในอีก
ในอีก 6 เดือนข้างหน้า แต่ว่าบาดที่นี่หม่องที่วัดแล้วพบกันที่บ้านไพรขา ตำบลไพรขา อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ก็เลยว่า อ๋อ แสดงว่า
เฮาเลยเฉลียวใจ
งานที่ จังหวัดสุรินทร์น้องก็สิไปทำการแสดงอยู่
คือมื้อนี้แม่นบ่
คือมื้อนี้ว่าซั่นเถาะ
ก็เลยเฉลียวใจว่าเอาสรุปว่าจังได
อืม
จะได้ในอีก6 เดือนข้างหน้า ก็ว่ากันไป
จังใดก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ
อืม
ผู้ใดที่บ่เข้าใจหรือว่าเข้าใจผิดจังซี่แหมน้องก็ได้มีการออกมาโพสต์แก้แล้วว่าซั่นเถาะก็คือบ่ได้หมายถึงว่าหยุดพักงาน
อืม
6 เดือน
อืม
ในโพสต์หมายถึงว่าหนูกลับบ้านแค่ 2 วันแล้วจะกลับไปทำงาน 6 เดือนข้างหน้าที่เหลือนั่นก็คือทำงานต่ออีก
อืม ทำงานต่อ
6 เดือน
อืม
แต่ว่าน้องใหม่อนันตยานี่รู้สึกว่าเพิ่นสิมีการเซ็นสัญญากับทางวงนำถือว่าเป็นศิลปินรุ่นเล็กเนาะพี่น้องเนาะที่ทางผู้บริหารเพิ่นมีการให้เซ็นสัญญาว่าซั่นเถาะแม่นบ่
อืม เพราะว่าปกติได้ยินบอสเพิ่นว่าแต่กี้บ่เซ็นสัญญากับ
อืม
ศิลปินอายุน้อย
ค่ะ
เพราะว่ายังไม่นิ่ง จิตใจยังบ่นิ่งอ่ะ
ก็บ่รู้ว่าก่อนหน้านี้น้องเจอกับอะไรเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ส่งกำลังใจสำหรับน้องใหม่อนันตยาสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม
13 ปีเท่านั้นบางครั้งในโลกโซเชียลเนาะก็สิพ้อหลากหลายอันหลายแนวแม่นบ่คอมเมนต์ลบก็มีคอมเมนต์ให้กำลังใจก็เยอะจังซี่แหม
อืม อืม อืม
ขึ้นอยู่กับว่าเฮาสิสลัดถิ่มให้เร็วได้ส่ำใดสำหรับคอมเมนต์ลบๆอ่านแล้วเก็บมาเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าตัดถิ่มไปเลยแห่งดีจังซี่แหมอ้าวก็เป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเชื่อว่าผู้หลักผู้ใหญ่คือจังแม่ปีจังซี่มีหลายๆคนที่อยู่เคียงข้างแล้วก็ให้กำลังใจให้คำแนะนำกับน้องอยู่ตลอดนั่นล่ะแม่นบ่
อืม อืม ครับ
สู้ๆเป็นกำลังใจให้ก็เท่ากับว่ามื้อแลงนี้สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงที่จังหวัดสุรินทร์พี่น้องตำบลไพรขาอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์น้องใหม่ก็สิไปพบไปพ้อกันคือเก่าแม่นบ่บนเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ชุมพลชุมพล
ชุมพล
บ่ไกลปานใด
กับพอดีล่ะมื้อคืนนี้น้องบ่ได้ไปแม่นบ่น้องบ่ได้ไปแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็เลื่อนออกไปก่อนทำการแสดงบ่ได้
อืม อืม
แม่นบ่ล่ะ
บัดที่นี่ก็สิบ่น่าสิไกลบ้านน้องดอกเพราะว่า
อืม
ชุมพลที่อยู่สุรินทร์
ค่ะ
สุรินทร์กับบุรีรัมย์ก็บ่ไกลกันกันแล่นไปเส้นนั้น
ค่ะ อืม
เอาก็ว่ากันไป เนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็เป็นที่ทราบกันแล้วล่ะหลายๆวงหมอลำกะคิวการคิวงานก็สิบ่ได้มีทุกมื้อ
อืม
จากที่เคยเต็มทุกวันแต่ว่าบัดนี้เจอกับเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ คือเหตุการณ์ใหญ่ๆจังซี่หลายๆเจ้าภาพก็มีการยกเลิกไป
อืม ตอนนี้ยังบ่นิ่งเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคิวงานการแสดงของหมอลำบ่ว่าสิเป็นหมอลำวงใหญ่หมอลำวงน้อยเพราะว่าอีหยังทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นว่าขึ้นอยู่กับความเหมาะสมจังซี่แหมบางพื้นที่ก็อาจจะให้ทำการแสดงบางพื้นที่ก็ไม่ให้ทำการแสดงจังซี่แหมขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดนั้นๆว่าซั่นเถาะก็เป็นกำลังใจให้เห็นหลายๆวงออกมาเคลื่อนไหวก็ยังมีการยกเลิกคิวงานการแสดงอยู่บ่ได้ทำการแสดงบ่แม่นเฉพาะหมอลำวงใหญ่หมอลำวงน้อยก็คือกันพี่น้องหมอลำซิ่งอีหยังสิไปพาน
อืม อืม ครับ อืม อืม อืม
ก็เห็นหลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะออกมาเคลื่อนไหว ยกเลิกแปดงานเก้างานแล้วก็มี จั่งซี้แหม
นะ
เอา
ใกล้บ้านผู้ใดมีหมอลำแน่เนาะพี่น้อง กลับไปเบิ่งกันหลายๆ เด้อ
อ้าว จั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ FC แฟนคลับกะส่งกำลังใจกันหลายๆ สำหรับน้องใหม่อนันตยา บ่แม่นเฉพาะน้องใหม่อนันตยาเท่านั้นพี่น้อง รวมถึงศิลปินอีกหลายๆ คนนั่นละ กำลังใจคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ให้กำลังใจกันไปว่าซั่นเถาะ เป็นจั่งใดแล้วไปบูธทางบ้านหนองคู ศรีสะเกษ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ยอดกฐินออกมาไป พ่อใหญ่คำผาน
บ่ทันได้ดันใจ
บ่ทันได้เห็นแม่นบ่ เข้าไปเลื่อนเบิ่งว่าหันหาเบิ่งยอดกฐิน บ่ทันได้มีผู้ใดออกมาอัปเดตเนาะพี่น้องเนาะ ต้องรอติดตามตอนต่อไปว่าซั่นเถาะ แต่ว่าเห็นหลายๆ คนตอนนี้เริ่มเดินทางกลับแล้ว ทีมพ่อฮักแม่ฮักหลายๆ คน แห่กฐินมื้อเช้าตะม่วนตะม่วน อันอีหยังก็เพิ่นเอิ้นแหม กฐิน
มโหรี มโหรี
อันนั้นกลองยาว
กลองยาว
กลองยาว ขบวนยาวเหยียดพี่น้อง ออกจากบ้านของน้องไปวัดหนองคูนั่นว่าซั่นเถาะ กะขออนุโมทนาสาธุบุญกับสู่ผู้สู่คน จั่งซั้นอันนี้มาทำความเข้าใจกับ FC แฟนคลับ เพราะว่าอีหยังเมื่อวานนี้ เห็นบางคนก็เข้าใจผิดจั่งซี้แหม อ้าว น้องบ่ได้อยู่ละบ่ น้องสิไปแล้วบ่ จั่งซี้แหม
เอาคิวการคิวงานของหมอแลง หมอลำมื้อแลงนี่มาฝากพี่ต้อนน้องแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้วันที่ 31 ตุลาคม พ.ศ. 2568 ซ่านเหล้าบันเทิงศิลป์เด้อพี่น้องเด้อ อยู่บ้านหนองแวง ตำบลหนองแวง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็หมอลำรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์พี่น้อง อยู่บ้านโนนจำปา ตำบลห้วยยาง อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ แล้วก็บัดที่นี่ เอ อนุชา เด้าฟ้าปีน สันตัวบัดที่นี่ กับน้องนุ่นธิดาพรสายหลักพี่น้อง ควงคู่ไปกับทองเบส แล้วก็วีการดา เอ็มเชษฐาเด้อพี่น้องเด้อ เต็มวงเพิ่นว่า บ้านนาค้อย ตำบลหนองสนม อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร แล้วบัดที่นี่อีสานนครศิลป์พี่น้อง แสดงอยู่งานแข่งเรืออำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี อ้าว นี่คือคิวงานคร่าวๆ ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
อ่ะ จั่งซั้นนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิป อีกหนึ่งเรื่องราว เอามาบอกสู่พี่สู่น้องฟัง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ